สวัสดีค่ะ Dara gossip มาแล้วค่ะ ฮาย อาภาพรสูญเงินครึ่งล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมไม่น้อยสำหรับฮาย อาภาพร นครสวรรค์ นักร้องลูกทุ่งสาวเชฟบ๊ะที่ได้มาเปิดใจผ่านรายการ Z Story ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 กับพิธีกรดีเจอ๋องเขมรัชต์และฮารุสุประกอบกับการเสียรายได้จากการปลูกมันสำปะหลังบนเนื้อที่กว่า 200 ไร่ทำเอาเงินหายไปเกือบครึ่งล้าน ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมประมาณ 200 กว่าไร่ปลูกมันสำปะหลังข้างล่างเตี้ยๆก็คือปลูกข้าว ทุกๆปีจะทำกันแบบนี้ ซึ่งจริงๆนะเมื่อปี 54 มันก็ท่วมนะ แต่มันท่วมแล้วก็หายไป ตอนนี้น้ำก็ยังอยู่อาทิตย์กว่า และ 3 วันมันสำปะหลังก็ไม่เหลือแล้ว 2 วันแรกก็ยังดึงขึ้นมาได้อยู่ รีบเอาออกมาจากดิน เราดึงมันออกมาได้ไม่ถึง 20 ตัน นอกนั้นเน่าหมด หากประเมินความเสียหายตันละ 2,000 น่าจะครึ่งล้านได้นี่คือเราลงทุนให้ลูกๆ น้องๆ หลานๆ แต่โชคดีข้าวไม่เป็นไร ข้าวเสียหายอยู่ 20% แล้วคุณฮายมีวางแผนบั้นปลายชีวิตไว้อย่างไร เราเป็นคนไปไปมามาบ้านตลอด เราเป็นคนติดดิน เกิดจากดิน ก็คงอยู่อย่างนั้นบ้าง อย่างนี้บ้าง เราคงไม่ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาด้วยวัยเราเราอาจจะเลือกทำงานที่อยากหน่อย เลือกรับงานที่เหมาะสมกับเรา อาชีพนี้ใช้ชีวิตเรานะ ทำให้เรามีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีเงินมีทองใช้จ่าย อยู่วงการมากี่ปีแล้วคะคุณฮาย อยู่วงการมา 31 ปีค่ะ แล้วเจอคนคอรหาว่าเป็นอาชีพที่เต้นกินรำกิน รู้สึกอะไรบ้างไหม เมื่อก่อนแค่นะ ความรู้สึกกับปากชาวบ้าน แต่เราก็มาคิดที่เรามีทุกอย่างได้ก็เพราะอาชีพนี้ เมื่อก่อนรู้สึกแต่เดี๋ยวนี้เราทำไมหรอคะ มีแต่คนอยากจะวิ่งเข้ามาหาอาชีพเต้นกินรำกินค่ะ และชอบช่วยเหลือคนเป็นที่มาของดวงดี งวดล่าสุดถ้าเราซื้อเราถูกนะ เพราะมันเป็นทะเบียนรถเราเอง แล้วเลขก็แปลก มันจะออกเลขใกล้ๆตัวเรา เลขบัตรประชาชน เลขวันเกิด งวดหนึ่งเราเคยซื้อลอตเตอรี่เยอะสุด 2,000 กว่าใบ แต่เราชอบไปซื้อที่กองสลาก ซื้อไม่วันที่ 30 ก็วันที่ 1 ตอนเช้า พอไปถึงเราก็ต่อแบบซื้อราคาเหมา 65 บาทต่อใบ เราซื้อเยอะเลย เลยได้ราคานี้ซึ่งงวดนั้นถูกรางวัลที่ 5 5 ใบ ถูกเลขท้าย 3 ตัวประมาณ 30 กว่าใบ และถูกเลขหน้าอีกหลายใบ งวดนั้นซื้อประมาณเกือบ 200,000 เวลาเราซื้อเยอะๆแบบนี้เราตรวจเองไม่ให้ใครตรวจนะ มันได้เสียเวลาเราตรวจเองมันจะตกใจเอง งวดนั้นได้ 500,000 กว่าบาท เฉลี่ยในการซื้อของเราซื้อ 10 ครั้งถูกประมาณ 9 ครั้ง คุณฮายเคยไปไหว้มูเตรูหรือเปล่าคะ เราไหว้ไอ้ไข่อยู่ เรียกไอ้ไข่จะเรียกเป็นลูก อย่างวันนี้ก็ชวนมาด้วยไข่ไปทำงานกับแม่นะ แล้วแม่ของเราจะเห็นทุกครั้งเวลาเรากลับบ้าน เห็นไอ้ไข่วิ่งนำหน้าเราเลย แม่เขาชอบเห็นอะไรแบบนี้ เราเองก็รู้สึกว่าตั้งแต่ไหว้ไอ้ไข่มา ปีกว่า เราเองก็มีความสุข อบอุ่นเหมือนไปไหนก็มีคนไปกับเราด้วย บวกกับเราคงไม่มีลูกด้วยมั้ง ก็จะเรียกเขาเป็นลูกคุณฮายเมื่อไหร่จะมีเพลงออกมาคะ ทำเสร็จแล้ว 4 เพลง แต่ตอนนี้ไม่มีเวทีไหนให้เราขึ้นเลย ส่วนชื่อเพลงชื่อว่าคอยกับรอ แฟนๆ รอฟังรอแดนกันได้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รออีกนิดสถานการณ์ดีขึ้นจะได้ฟังแน่นอน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ